ทุกคนครับ ทุกคนรู้จักแอปนี้กันหรือไม่ แอปที่หน้าตาที่คุ้นเคยที่ห่างหายไปจาก Play Store อย่างยาวนาน มันก็คือแอป MCPE Master ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง คือใครที่แบบอยู่ในยุคผมเนี่ยจะคือทุกคนจะรู้จักกันดีเลยนะไอแอปตัวนี้ เป็นแอปที่แบบใช้สำหรับในการโกงเกม Minecraft ซะส่วนใหญ่ คือผมก็เคยเอา skin ไปลงในนั้นเหมือนกันนะ skin แบบเป็น skin มูลาจากเกม อาร์ วี อะแล้วแบบมันช่างมีความทรงจำดีๆ หลายอย่างเต็มไปหมดเลยในนั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ ว่าแอปนี้ในปัจจุบันมันเป็นหน้าตายังไง ไป let's go เอาละตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าแอป MCPE Master ที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะครับ คือรู้สึกเหมือนตอนนี้มันเซิร์ฟเวอร์ของแอปจะทำการปิดไปนานแล้ว ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมากเลย เพราะว่าตอนนั้นมันมีทั้งลง Texture Pack มีทั้ง mod add-on ให้เล่น บวกกับ seed สวยๆ มากมาย โดยเฉพาะแบบ map ในเนี้ยที่เป็นแบบที่คนแบบ community มาสร้างไว้แบบมันดีมากเลยแถมเมื่อก่อนสามารถเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วย ตอนนี้แบบทุกอย่างเหลือแต่ความทรงจำและความคิดถึงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ผมใช้โปรแกรมเล่นนะ เอาเอาแล้ว อันนี้คือยังใช้ได้อยู่นะฮะโอเคอันนี้ก็เหมือนเดิมเลย นี่หน้าตาที่คุ้นเคยนะครับ คือปัจจุบันนี้มันไม่สามารถใช้กับเวอร์ชันปัจจุบันได้แล้ว เพราะว่า Minecraft อัปเดตไปไกลแล้ว อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันตัว หนึ่งจุดศูนย์ นะ เป็นตัวเต็มของเมื่อปี สองพันสิบหก ที่มันอัปเดตใหม่ ช่วงนั้นเป็นตัวเต็มที่แบบ ดี เอ็น อัปเดตมาครั้งแรกเลย เดี๋ยวผมจะลองสร้างโลกแล้วเข้าไปเล่นให้ทุกคนดูกันครับเก่ามาก นี่มันสมัยตอนสร้าง YouTube แรกๆเลยนะว่า เอาเป็น Creative แล้วกัน เดี๋ยวจะเข้าไปชมบรรยากาศเก่าๆกัน อุ้ยน่าโหลดที่น่าคิดถึง บอกเลยแบบเป็นช่วงยุคสมัยที่แบบว่าทุกคนเนี่ยเล่น Minecraft กันนะ ก่อนจะมีพวก Garena เข้ามาที่เป็นพวก อาร์ วี Free Fire อ่ะ ผมจำได้เลยแบบตอนนั้นในโรงเรียนอ่ะ แบบมันจะต้องมีแบบเพื่อนแม่กับเด็กพี่รุ่นน้องหรืออะไรพวกนี้แหละ มาเล่นโทรศัพท์กันแล้วแบบเล่น Minecraft อ่ะ แล้วก็ต้องมีไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ MCPE Master อย่างเงี้ยทุกคน อุ้ยบรรยากาศเก่าๆโอ้ยแต่บังคับยาก ยากมากนะ คืออันนี้มันไม่ใช่ตัวแบบของเป็น Windows สิบ Edition ไง มันเป็น Pocket Edition ที่แบบเล่นในเล่นบนคอมมามันไม่เลยยาก แล้วก็พอคุมได้อยู่ อุ้ยบรรยากาศเก่าๆ อุ้ยนี่นี่ไงคิดถึงมากเลยแบบสามารถดูเลือดได้ อันนี้เป็น ช่วงอัปเดตแรกๆอุ้ย หน้าที่น่าคิดถึงเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้ไอ้ เอ็ม ซี พี Master ดีกว่า มา นี่ครับ หน้าต่างที่น่าคุ้นเคย อันนี้เหมือนจะเป็นระดับเลเวล อุ้ย เลเวล สองพัน มันก็จะมีลูกเล่นเยอะแยะมากมาย อันนี้ปรับเป็น Survival คือสมัยก่อนมันจะไม่มีแบบ โอ พี หรืออะไรให้เราปรับนะ สามารถปรับล็อกเวลาได้นี่เป็นการล็อกเวลา มันก็จะปรับสภาพอากาศได้นะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ปรับให้ฟ้าผ่าได้ด้วย แต่นี้จะเป็นฟ้าผ่าแบบฟ้าผ่าเฉยๆโดยที่ไม่มีฝนตกนะ เนี่ย จะเป็นฟ้าผ่าเฉยๆ โอ้ลืมไป จะมาลองดูกันต่อ คือเมื่อก่อนมันก็จะมีพวกนี้ฮะ ปรับเอฟเฟกต์ยาคือ นี่เหมือนจะปรับไม่ได้ฮะ สร้างเร็ว สร้างเร็วนี่ก็จะเป็นแบบว่าใช้แบบสะดวกสบายนะ แบบวางบล็อกปุ๊บมันจะสร้างให้เองเลยอะไรอย่างนี้ อันนี้ม็อบเสกได้เลย ก็จะเป็นแบบ เพิ่มได้ แล้วเราจะฆ่าได้ อันนี้คือแบบอยู่ดีๆก็เสกออกมาเลยนะ แบบผมเคยเอาไปใช้ปลอมเป็นปลอมเป็นพวก Herobrine อะไรพวกนี้ด้วยเมื่อก่อน บอกเลยว่าสนุกมาก แล้วก็อันนี้ถ้าใช้เล่นกับเพื่อนเราสามารถ teleport หาเพื่อนได้ ใช่อันนี้ตั้งจุดเกิดแล้วก็ warp หาเพื่อน เอาละเรามาดูไฮไลท์ของอันนี้กันดีกว่า ผมเชื่อว่าทุกคนต้อง เคยใช้มัน แน่ๆแหละ ไอ้พวกเนี้ย นี่เราก็จะกดเพิ่มเข้าไปนะ ปรับทุกอย่างเป็นเลเวลร้อยนะ แล้วก็ทำการเพิ่ม พอลืมไปไม่สร้างไม่ได้ในสร้างสรรค์แป๊บนึงนะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน ไอเทมสุดโกงที่แบบว่าเด็กในยุคนั้นใช้กันทุกคนนะ นี่เลย ดาบเลเวลร้อย กับชุดเกราะเวอร์ๆนี่ แบบเมื่อก่อนสมัยก่อนที่มันเปิดเซิร์ฟเวอร์มันก็จะมีแบบทุกคนเล่นกันนะ ไอผมเล่นใน Blockman Multiplayer ตอนช่วงนั้นอะแล้วแบบ มันต้องมีทุกคนนะ พวกแอดมินที่แบบแอดมินในเซิร์ฟเวอร์มันจะต้องมีเกราะเวอร์ๆเนี่ยที่แบบว่า โดนตีแล้วก็แบบ ทีเดียวตาย เนี่ย อู้ knockback คือแบบสุดโหดนะ นี่เป็น knockback สุดโหด โอ้ย villager เก่าคิดถึงจังเลย ขอร้องหน่อยดิ โบ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวทำไมเสียงตายสองรอบ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า Wither จะทำอะไรเราได้ไหม กับชุดเกราะเลเวลขนาดนี้ นี่ครับ เปลี่ยนมุมมอง อ่ะมาดูกัน ชุดเกราะระดับนี้ กับม็อบสุดโหด เอาล่ะ let's go โอ้ย โอ้ยแหลกเลย หุ้ย เนี่ยมันเป็นเกาะที่สะท้อนโคตรแบบโคตรเวอร์เลย ต่อให้แบบเราเอามือสะกิดเบาๆแล้วแบบ ศัตรูก็ตายได้เลย เอาเอามันเป็นอะไรเนี่ย นี่ยิงเองเจ็บเอง โอ้อุ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอด อันนี้ครึ่งหลอดเลยฮะ แต่แหลกมาก เล่นในคอมแบบนี้ นี่ต้องต้องเอาไอเทมสุดโหดอีกอันหนึ่ง โอ้ ตาย Wither ตาย ตอนนั้นที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย จะตายต้องเพิ่มฮิวไปหน่อย โอเค แต่เราจะมาลองประสิทธิภาพของธนูกันดีกว่าว่าธนูนี้จะเวอร์ขนาดไหน อ่าตอนนี้ผมก็ทำการเสกธนูมาที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะมาลองดูกันว่าความแรงมันจะขนาดไหน โบ๊ะ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะ ยิงทีเดียวตาย โดนแบบตัวไหนโดนทีเดียวคือตายหมดเลย เดี๋ยวเราดูกับพวกวัว เดี๋ยวขอปรับเช้าก่อน เนี่ยไอเทมสุดโกง ที่น่าคิดถึงนะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแวะเข้าไปชมแอป MCPE Master สุดน่าคิดถึงเป็นไงครับท่านผู้ชมคิดถึงกันหรือเปล่าส่วนตัวผมคิดว่าผมอยากให้แอปนี้กลับมาเปิดมากเลยนะเพราะว่าแบบมันทั้งสนุกแล้วมันก็แบบเต็มไปด้วยความทรงจำกับ map มากมายอะไรอย่างเงี้ยที่เราเล่นกันตอนเด็กผมจะได้เอา skin มาลงด้วยท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ